สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับต่อตอปิโดตอนตี 3นะครับ ใครที่ยังไม่ได้นอนแล้วหรือว่ากำลังจะนอนแล้วเนี่ย ก็ฝากคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์เป็นกำลังใจให้กับต่อตอปิโดด้วยนะ วันนี้นะครับเราไม่ได้มาทำตัวละครหรือว่าเล่าเรื่องหลอนอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมา reaction คลิป Gacha Life นั่นเอง ซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยก็คือ 707 นะครับ คือเขาทำประวัติอ้างอิงจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นตำนานที่น่ากลัวมากๆ ซึ่งมีชื่อว่า นูเคคุบิแล้วก็โลคุโรคุบินะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่า คือผมดูจากหน้าปกคลิปวิดีโอแล้วเนี่ย น่าจะคล้ายๆพวกกระสือบ้านเรานะ ใครอยากดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็กดใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ คลิปนี้นะครับผมจะไม่เปิดสร้างรายได้นะ ก็จะไม่มีโฆษณาขึ้นมานะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆกดไลค์กันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดู reaction พร้อมๆกันเลยนะครับไป ผู้ชายสองคนเดินมานะครับ ใส่เครื่องแบบนักเรียนเหมือนกัน น่าจะมาจากโรงเรียนเดียวกันเลย เหมือนจะแยกย้ายกันแล้วนะครับ ชึบ ผู้ชายผมม่วงก็ ใส่หูฟังเดินลันลาอยู่ ต้องมีอะไรแน่ๆเลย นี่ไง มาแล้ว โอ้โห เต็มๆนะครับ ผีกระสือ เฮ้ย แต่เป็นผีกระสือ Gacha Life ที่น่ารักนะครับ ยังไงต่อ มับ โอ้โห กระโดดกัดคอนะครับ ไม่ได้กระโดดดิ ลอยตัวมากัดคอเลย ไง น่าจะตายไปเลยนะครับ โห แต่ถ้าเป็นแบบว่ากระสือไทยนี่น่าจะกินตับกับหัวใจนะ ไปแล้วครับ นายเพื่อนเองไปแล้ว เอาไงอ่ะ เฮ้ย ใช่คนเดียวกันปะ เนี่ยผู้หญิงคนนี้ เป็นกระสืออ่ะ เหมือนเข้ามาทักทาย ยังไปชมเขาว่าสวยอีก ยังไง เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เหมือนแบบเขาบอกประมาณว่าอย่าให้เจอคนเดียวนะตอนกลางคืนเนี่ย น่าจะไปกัดคอเหมือนคนเมื่อกี้เลยนะครับทุกคน มาดูต่อ นั่นไง แลบลิ้นเชียร์ เอาละทุกคน ต่อจากนี้เวลากลับบ้านเนี่ย ทุกคนต้องมีเพื่อนกลับด้วยนะ เพราะเหมือนคุณครูกำลังแบบว่าเตือนอะไรสักอย่างนะครับ และห้ามคุยกับคนแปลกหน้าเด็ดขาดเลย แล้วก็ระวังตัวด้วยนะ คนนี้เขาบอกว่าฉันจะเดินกลับบ้านนะครับ เฮ้แม็ก พี่เห็นพี่ชายฉันไหม ลูคัสเหรอ ฉันนึกว่าเขากลับบ้านไปแล้วนะ เขาไม่ได้กลับบ้านเลย อ๋อ น่าจะลูคัสก็คือคนเมื่อกี้หรือเปล่าที่โดนกัดไปที่คออ่ะ เขาไปอยู่กับ แฟนหรือเปล่า วันนี้เขาไม่ได้มาเรียน โอเค ยังไม่รู้นะครับว่าพี่ตายไปแล้ว Hi Hey what's up ที่ตรงนี้ยังว่างอยู่ไหมคะเอาก็ว่างสิ ไม่เห็นหรอก <laughs> ที่นั่งว่างอ่ะ คือว่าเสียใจเรื่องเพื่อนด้วยนะคะ ฉันหวังว่าคุณจะเจอเพื่อนเร็วๆแต่โอ้อ่านไม่ทันละ เขาได้เดินกลับบ้านคนเดียวหรือเปล่า ใช่ครับ เขากลับคนเดียวประจำ คือมีเรื่องเล่าอยู่ เรื่องของหญิงสาว ที่เวลาเธอหลับเนี่ย หัวของเธอจะแยกออกจากร่าง และลอยไปลอยมา เธอจะลอยไปล่าคนที่อยู่คนเดียว เธอจะฆ่าเหยื่อโดยการดูดเลือด อ๋อ ดูดเลือดที่คอ แล้วผู้ชายเขาก็บอกนะครับ เธอกำลังหลอกให้ฉันกลัวใช่ไหมเนี่ย นี่มันไม่ตลกเลยนะ ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณกลัว แต่เอาเถอะช่างมัน เอาแล้วไง มาแล้วครับ เฮ้ยคุณ ทักทายกันนะครับ คุณรู้ไหมว่าเดินคนเดียวเนี่ยมันอันตราย ผมกำลังหาเพื่อนอยู่ เขากลับบ้านเมื่อคืนแล้วผมก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลย ฉันว่าฉันรู้นะว่าเขาอยู่ที่ไหน อย่าตามไป เอ้ย ไปแล้วทุกคน เสร็จแน่เลยอะ โดนดูดเลือดแน่ ทึดทึดทึดนี่ไงคะเพื่อนคุณ ปึ๊บ โอ้โหเพื่อน <laughs> ไปแล้ว ถอดหัวออกมาแล้ว หนีดิ ยืนอึ้งครับ ฮึบ หลบได้ เอาไงต่อ เอ๊ะทำไมเขาอึ้งไปอ่ะ ผู้หญิงหัวหลุดนั้นอึ้ง เอาคอยาวมาอีก เดี๋ยว พี่ตัวคอยาว โดนพันไปแล้วนะครับ โอ้โห เป็นอนาคอนด้าเลย เป็นงูเลยอะ ผู้ชายคนนั้นร้องไห้ เอาแล้วไง อย่า นี่ครับ ตำนานที่เขาบอกสองคนนี้ ไม่น่าเหลือแล้ว ตอนนี้ก็ได้อยู่กับเพื่อนแล้วนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โทรศัพท์ โอเค เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิป reaction คลิปนี้นะครับโหมันมาหลอนตอนท้ายๆนะมาเจอแบบว่าศพของเพื่อนตัวเองมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับต่อตอปิโดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับคลิปอะไร คลิป reaction Gacha Life นะโอเคไปละ